เอาไหว้พระกันยังอ่ะเดี๋ยวขึ้นไหว้พระกันดีกว่า
เอาไหว้พระก่อน
แล้วไม่ต้องรีบ
ก็มาเดี๋ยวก็ร้อนแย่
พระธาตุดอยวาว
แล้วไหนอีโมกูหายไปไหน
อยู่นี่
เนี่ยไหว้พระอยู่เนี่ย
เขาขึ้นไปนู่น
ขึ้นได้
เนี่ยไปแล้วไปโบกหัวหยด เอาแล้วจะไปเอาขึ้นไปเยอะ ขึ้นไม่ไหวเว้ย
มึงเข้าไปตั้งค่าในตรงที่แสง
ไม่ไม่เป็น
ส่งแสงสว่าง
ไม่เป็น ไปไหนไม่ถูกเดินตามเยพึ่งเนี่ย
เฮ้ยโมงนี่หายแวบไปไหน เข้าห้องน้ำ มีมาอีก เดินไปทำไม
ทำไมมันมืดวะ นั่นน่ะไปไหว้พระ
ขึ้นไปไหว้พระใครจะไปนู่นสกายวอล์กอยู่นู้น
ဆောက်လေတပုတ်ဒီပါရိုက်လိုက်
ฉันคนฮึด
ถ่ายถ่ายถ่าย เนี่ยกูไปกับใครเลย ไม่เขาเดินเข้าไปคนเดียว
เขาบอกไปกับใครไม่รู้
มาพึ่งมาถ่ายด้วยกัน
ไปกับใครไม่รู้
เอากล้องมาดิ
อ่ะมึงก็จะถ่าย
ไม่ใช่กล้องมึงอะไรสวยกล้องกูไม่สวย
ใส่หมวกเลย เพราะหัวดูไม่เจือไปใส่หมวกเลยไปถอดหมวกแล้ว
ลงไป
เออ
เราไปขึ้นสกายวอล์กไหม
ไปไปขึ้นตะกายวอล์ก
ไม่
แล้วรอไอรีอ่ะ
เสียเสียค่าถุงตีน
ไง ฮะ ค่าอะไรนี่
ถุงใส่ถุงผ้าเดินเขาไม่ให้เดินตีนเปล่าหรอก
อ๋อ มันร้อนมันลื่น
เขาให้ใส่ถุงผ้าเขามี
อืม เขาซื้อให้ดิ เราต้องซื้อเขาสี่สิบบาทข้างละยี่สิบ
ใช่ อ่า
แล้วก็ให้ไปเลยป่ะ
เออเออ เขาให้คนอื่นใส่ต่อ
อ้าวที่หมายเขาไม่ให้เราเลย
อืม อืมอืมอืม อ่ะ
ก็รอบเดียวก็ได้นี่เออจบแล้วสามรอบ
อ๋อจบแล้ว
ก็พัก ยกขอเขาไปมั่งน่ะ ขอเขาไปสักคนบ้านไม่ ทางนี้เลยค่ะ
ทางนี้นะ
อ้าว
อืมอืม
อ้าวเดินเลย
อืม
เราก็ไม่ถามหนูก็จะมองนู่น
เขามีนวดด้วยเหรอ
อืม
จะไปคิดอะไร
เอาใส่รองเท้าตรง
ใส่ใส่รองเท้า
ไปข้างบนค่ะไปส่งครับรองเท้าไปเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ฉันไม่ขึ้นได้ไหม ฉันเจอของแท้แล้ว
ของแท้
ของแท้
อืมอืมอืม
ตรงนี้เหรอ อ่ะ เนี่ย ร่มก็มีกลาง อ่ะมาดีนะไม่ทิ้ง
เอออันนี้
ทำไมอ่ะ
ไปทิ้งทำไมเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำมาเขาให้เอามาเลยไปทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนจนได้เดี๋ยวส่งกลับ
เอาไปสิ
เอาไว้เอาไปเอก
นะเขาตีกาแล้วก็มีอีกอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปพม่าทีอีกที่คนเนี้ยไม่เอากลับแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ตีกาแล้วก็ไม่เอากลับบ้านหรอก จากฉะเชิงเทรา จ้ะ
อืออือไหนฝั่งพม่า
เฮ้ยมันมากันยังวะ
อืมอืมเขานั่งถ่ายรูป
ใคร
อ๋อเขานั่งถ่ายรูปอ๋อ
ไม่พวกไอ้จบอ่ะ
แม่
ยังเขาถ่ายรูปตรงนั้นกันอยู่
ถ่ายรูป
ให้เรามายืนคอยตากแดด
อืมไอ้พวกนี้มันเยอะจริง
เออ เขาถ่ายรูปกัน
ฝั่งพม่าฝั่งพม่า
ตีกาแล้วก็เอาไปลง
ไปที่เดินดิ
ที่ของพม่ามันแค่ตรงนี้เหรอ
ไหนอ่ะหนูเนี่ยนะ
อืม อืม
ยืนได้ด้วยกระจกเนี่ย
ได้เดินได้ลองดู
แต่เราไม่กล้าเดิน เราชอบเดินบนเหล็ก
ไหนมันมาที่ไหน
นี่ไงตามมาแล้ว หน่อยน้องลีมเดินกลางร่ม
โอ้ยน้องนี่มันเรื่องเยอะนะ
น้องมันเดินกลางร่ม
โอ้มันเราล่มมันมา
เฮ้ย จำได้อีก ใครวะ พวกไอ้ สายหยุดใครวะ
ฝั่งพม่าครับฝั่งพม่า
เลยค่ะ เป็นไง ป้าผมไม่กล้าเดินเหยียบกระจกก็ย่องใหญ่เลย
เออกูไม่กล้ามันเสียวอ่ะ
นะเสียวเนาะ
เออเดินกระจกไม่เสียวอ่ะ
น้ำมาเลยป้าเลิกขายแล้วฉันไปก่อน <laughs> ว่าแล้วว่าเหมือนป้านี่แหละเดินเดินกระจก
มันมันไม่แตกหรอกแต่มันเสียวอ่ะ
เออ <laughs> มันเสียวไม่กล้าเดิน
เดินแล้วมันเสียวอ่ะ
อืมฝั่งพม่าฝั่งพม่า ฝั่งพม่าฝั่งพม่า
เสียวแล้วไม่กล้าเดิน กลัวลื่น แต่รองเท้าเนี่ยมันเป็นยางไม่ลื่นหรอกค่ะแต่ว่า
มันไม่ลื่นหรอกแต่มันเสียว
เราไม่กล้าเดินเอง
เอออย่าหาวิ
ไปเดินไปลง
โง่เง่โง่เง่
ใกล้อ่ะ ขนาดเราเดินนี่ลุงลุงนาก็ยังย่อง ไปเดินตรงกระจกย่อง
ป้าแล้วพวกฉันมาไม่เป็นเหรอ
เปล่าไม่เห็น
ฉันก็มาเหมือนกัน
ไม่ไม่เอามุมนี้เลยจะไปเลย
ไหน
เนี่ย
ไม่ยอมมากัน
โน่นโน่นก็จะไป
เขาจะถ่ายตรงนู้น
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อน
เอามาสิ
ร้อน
อะไรถอดแล้ว นี่ถุงเท้าถุงเขาใส่นี่มั้ง นี่ ถอดใส่ถุงเลยยอมเข้าไปล่ะ
พอไปก่อน
นี่หลุดหลุด
ถอดตั้งเท้าเดี๋ยวแงะเอา
ถ่ายแม่งดิอีโม เอาแล้วบัตรบัตรถือมาแล้วไปให้ตรงไหน
เอาไว้ข้างนอกก่อน เอาไปกันเลย เออ มองมันไม่มาเลย อืม
อันนี้สวมทับรองเท้าเรียบร้อยยื่นตัวเข้าสกายวอล์ก ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านสู่วัดพระธาตุดอยวาวนะคะ บางท่านสงสัยทำไมวัดพระธาตุดอยวาวเป็นสีม่วง สีม่วงเป็นสีประจำจังหวัดเชียงรายเจ้า ก็คือเป็นยุคเจ้าวัดพระธาตุดอยวาวเป็นสีม่วง เชียงรายเราก็มีวัดร่องขุ่นสีขาววัดร่องเสือ
สวัสดี ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา
เขตอภัยทานของวัดขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวนะคะ เอาไว้บน
เอ้า รอ
พี่น้องจับราวดีๆนะครับพี่น้อง
ไม่ร้อน แล้วกล่องมันไม่ใช่เหล็กนะมั้ง
เอาถึงแล้วโอ้นั่งยังไม่ทันมันเลย
อ่าพี่เขาบอกให้จับราวด้วยราวราวจับราวด้วยเร็วราว
เราก็จอดนี่แหละเราลงเรือนี่แหละ
แค่นี้เหรอคะ
ของเราก็ไม่ส่งตลาด
ก็ลงอีก
ตลาดไม่ลงนี่แหละตลาดยังไม่
อ้าว
นึกว่าไปลงตลาด
เออ งงกันไหมเนี่ย งงกันไหมเนี่ย เออ อะไร
พอลงเสร็จก็เดินไปนู่นเลย ซ้าย ลงแค่นี้นะใช่พ่อเขาเดินประจำพ่อมาหลายรอบแล้ว
เออ ก็เดินขึ้น
ก็บอกแล้วให้เดิน
คนที่เดินไม่ไหวก็มีกระถามเลย
เออไอ้เจี๊ยบมันบอกว่าให้เดินไม่เดิน ไปตลาดไง
เดี๋ยวปีหน้าเราเดินขึ้นไปเลย
พ่อเดินหน่อยรอบแล้วพ่อ
เอาปีหน้าเลยเหรอเงินนี้อ๋อโอเคโอเค บอกเขาไปแล้ว ไปก็ได้นะ ไปก็ได้เนี่ยของเราก็เข้าช่องเลย
ตอนนั้นเรานั่งมอเตอร์ไซค์ยังจำได้ไหม ใส่ไม่ให้รอบนี้ ให้แล้ว ได้สวย ลุงไม่ให้
กาแฟ
ของขายไม่หมดตอนเนี้ย
ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้วต้องมาซื้อตลาดนี้ เขาเขาไม่มีมา โมชุดเนี้ย
ตลาดเขาเรียกตลาดอะไรเนี่ย ตลาดอะไรนะตลาดลาว
นี่สิ
นี่นะใบห้าสิบยี่สิบ โอ้ย
ของเราไปตอนไหน
ไปเนี่ยไปไหนก็เดิน เดินเที่ยวตลาด ดอยตุง
เราก็ไปกิน
เนี่ยซื้อวิกผมปลอมใส่เจ๊
วันนั้นน่ะยายมันเอาตังค์มาเท่าไหร่ไม่รู้มันจะซื้อชุดทิ้ง
ไอ้ด้านมันจะซื้อผ้าเป็นเมตรอ่ะ
เออเออมันดูว่ามันใช้ได้ตัวแค่นี้มันตัดถึงมันจะเอาไปเออ
หมื่น หมื่นเท่าไหร่อ่ะชิ้นนั้นอ่ะ
เออ คราวนี้ยายมันเลยเอาไปหนึ่ง
หกพันสี่
ฮะ
หกพันสี่
เออ จำได้
ที่ขาย
โอ้จะเป็นลมมันร้องมันจะเอา
พี่มาไหนด้วย